ครับเราได้ฟังเรื่อง telemedicine ที่จะเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ การรักษาพยาบาลที่จะได้ความสะดวกและมีประสิทธิภาพ เราได้ฟังเรื่องของ New Economy ที่เป็นการซ่อมสร้างความเข้มแข็งทางการเงินและการคลังและรากฐานของเศรษฐกิจไทย ผมขอใช้เวลาสั้นๆ ขยายคำว่าขยายโอกาส แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำลายอุปสรรคที่ปิดกั้นโอกาสไปพร้อมๆกับการสร้างสรรค์โอกาสให้กับคนไทย อุปสรรคแรกคือกฎหมาย ประเทศไทยมีกฎหมายเป็นพันๆฉบับ บางฉบับอายุเกือบร้อยปี ประเทศไทยจึงมีกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศจำนวนมาก ท่านทราบไหมครับว่าได้มีนักวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ร่วมกันศึกษากฎหมายไทย ปรากฏว่ามีจดกฎหมายถึง หกร้อย ฉบับที่ต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไข นำไปสู่การปรับกระบวนการงานทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบสี่ กระบวนการงาน โดยจะทำให้ภาคธุรกิจสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาท ท่านลองคิดดูครับว่าถ้าเงินจำนวนนี้อยู่ในภาคธุรกิจ ในสถานการณ์นี้จะมีประโยชน์ขนาดไหน ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดว่า วัคซีนที่ล่าช้าเพราะกฎหมายและกฎระเบียบ แค่หนึ่งวัน ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น คน ผู้เสียชีวิตเป็นร้อยคน และผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกหลายพันล้าน นี่คือราคาที่คนไทยจะต้องจ่ายจากกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ อุปสรรคที่สอง คือการเข้าถึงแหล่งทุนที่วันนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก เข้าถึงได้ก็อาจจะโดนอัตราภาษีอัตราดอกเบี้ยที่สูง จนทำให้ธุรกิจไม่มีความเข้มแข็ง ยิ่งในช่วงวิกฤตโควิดทำให้การเข้าถึงแหล่งทุนเป็นสิ่งจำเป็น ถึงแม้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมีการออกพรกซอฟท์โลน แต่คนทำธุรกิจรู้ดีว่า เต็มไปด้วยเงื่อนไข ทำให้ความเป็นจริงผู้ประกอบการรายย่อยที่ได้รับผลกระทบไม่สามารถเข้าถึงซอฟท์โลนนี้ได้ เรื่องนี้พรรคเพื่อไทยทำได้ดีกว่า เราเคยออกกองทุนหมู่บ้าน ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย รวมถึงพรกซอฟท์โลนในสมัยนายกยิ่งลักษณ์ วิธีการเดียวกันเราใช้การออกพรกแต่คนบริหารต่างกัน ก็ได้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน เราทำให้ประชาชนและภาคเอกชนเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่าย เพราะเราไว้ใจประชาชน เราเชื่อมั่นในศักยภาพของประชาชน อุปสรรคที่สามคือเทคโนโลยี ท่านทราบไหมครับว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่าการซื้อขายของออนไลน์มีมูลค่าสูงถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาท และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook และ ไอ จี จะเห็นได้ว่าทุกอย่างที่เรามีอยู่ในวันนี้ เราอยู่ในสถานะของผู้ใช้ เราไม่มีสถานะของผู้สร้างเลย เราจึงต้องเร่งสร้าง Ecosystem ที่จะทำให้เราพลิกสถานะจากผู้ใช้เป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ ที่โลกนี้เป็นผู้ใช้บ้างในอนาคต กฎหมายการเข้าถึงแหล่งทุนและเทคโนโลยีที่ผมพูดไปไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ แต่เป็นอุปสรรคที่ภาคธุรกิจรู้ดี แต่ไม่ได้รับการแก้ไข เพื่อไทยพรุ่งนี้เรามองถึงการเป็นส่วนหนึ่งในฐานะผู้สร้างในโลกอนาคต อนาคตที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นควอนตัมเทคโนโลยี ควอนตัมเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีที่สามารถประมวลข้อมูลที่มีความซับซ้อนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และจะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้การทำ Telemed New Economy หรือ New Industrial New Tourism ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่ง Metaverse ที่เป็นโลกเสมือนจริงที่สามารถเข้าไปอยู่ได้ และนี่คืออนาคตของเศรษฐกิจไทย และนี่คือการขยายโอกาสที่แท้จริงของประชาชนคนไทยครับ